ทุกคนนั่นล่ะ
แม่คือให้
บ่ได้ให้
นางอยู่น้ำแม่ นางอยู่น้ำแม่จนเลิก
เอาเว้าจังซี่บ่ได้ให้
น้ำตาคือ ออกออกแล้ว
เออเว้าจังซี่บ่ได้ให้ดอก หันบ่อีหลีบ่ให้เด้
อ่า
แต่ว่า
ลูกไผ่อยู่จังไหนถามไปเมื่อคืนนี่ลูกไผ่อยู่จังไหน
นะ จังว่าถามแล้วอยู่จังใดมื้อคืนนี้จะได้
อยู่กันนี่แล้วแม่เอาเต้นลงมานั่งซองเปิดไฟซองหลายก็เก่าอีกแบบ
มานอน
ทั้งลำยามมื้อเว้นคนก็มาสู่น้ำหมอลำน้ำแม่เนาะเพิ่นบ่ถีบเฮา
บ่ถิ่มบ่ปาเฮาก็ดี
จ้า
ก็ขอบคุณขอบคุณ แฟนเพลงแฟนคลับทุกคนเด้อค่ะที่มาสนับสนุนหมอลำใจเกินร้อยกับน้องแอนนี่ล่ะ ฝากไว้แน่ฝากบอยศิริชัยฝากแอน
เนี่ย
ไปไปนำแม่เด้อค่ะเด้
แม่ฝากเลย
อ
ให้ไหมล่ะ
มันสิได้ไป
เออ
หลายงานอยู่ได้แม่ หอดงานปีปีหน้าก็หลายคิวแล้วอายว่า เรามีหลายคิวที่ต้องไปนำกัน ค่ะ นี่ล่ะค่ะฝาก <laughs> ฝากไว้อีกเทื่อนึงฝากพี่น้อง สนับสนุนค่ะให้กำลังแรงใจค่ะ
มาอยู่น้ำกันซะเป็นหยังล่ะครับ มาอยู่น้ำกันซะเป็นหยังซะผมว่า
มาอยู่ว่าท่านไหนต่างคนต่างหนีหลาย
นะ แม่ว่า
ต่างคนต่างหนีหลายหาไผหามันซะก่อน
คันแลนได้ก็มาจังซี่ล่ะ
ถ้ามาหากันได้ก็มา